กลัว
ไปไปเลย
กลัว เออวินลง
เฮ้ยระวัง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 
กลัว
ไบวิน Inbox Special
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บันี่คือรายการ
บ ไบวิน Inbox
เอ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ครับผม
The Racket Club นะครับอยู่ในโซนของ Urban Playground นะครับก็เป็นอย่างที่เห็นเลยเป็นหน้าผาจำลองนะครับคุณเคยได้มีโอกาสได้ปีนผาอะไรอย่างงี้บ้างไหมผาจริงก็ได้ผาจำลองก็ได้
เคยเคย ผาจำลองพี่เคยปีนแบบสูงแค่ประมาณเนี้ย
อ่าแบบ ประมาณชั้นชั้นเดียว
เออประมาณชั้นสองชั้นแต่ว่าอย่างเงี้ยผมไม่เคยเห็นเลยนะที่ที่แบบมีโค้งๆอย่างเงี้ยเป็นแบบจำลองอ่ะ
โอเค อ๋อแบบใหญ่ขนาดนี้แต่ที่นี่ที่นี่ที่นี่เขากว้างจริงส่วนตัวผมมาเคยมาเล่นที่นี่แล้วตอนที่นั้นถ่ายรายการเออรายการโตแล้วครับตอนนั้นมีพี่ทอยมีพี่เฟยมีพี่ปอน
เออแบบใหญ่กว้างมาก อ๋อ เฟิร์สมาไหมให้เฟิร์ส
ก็ เฟยไม่มาเฟยไม่มาผมก็เลยกลายเป็นคนแพ้
เฟิร์สไม่มา
<laughs> ก็คือมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับการแข่งปีนผาเท่าไหร่แต่วันนี้ก็
วันนี้เรียกว่าจะมา
พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
อ่าครับผมจะรอดูนะฮะ
ครับผมเอางี้วันนี้อย่างที่บอกรายการ Bright Win Inbox เนี่ยเราเราจะมาสองคนมันก็ไม่ได้ เราต้องมีแขกรับเชิญอยู่แล้วเกริ่นหน่อยว่าแขกรับเชิญคนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ใช่ พี่คนนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารูปร่างเนี่ยหล่อเหลา
ครับผม อืม
สูงหุ่นดีกล้ามใหญ่
ครับผม อืม
อืม
อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นใครเดี๋ยวเราไปเจอเขาข้างบนกันเลยดีกว่าครับไป
พี่กัน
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 ว่าไง
พี่กัน ลงมาได้แล้วพี่
ลงมาเลยพี่
เปิดรายการแล้ว
ไม่รู้หลับตาปีนมั่วๆอยู่ดีขึ้นมาสูงสุดเลยอะ
เฮ้ยลงมาได้แล้วลงมาได้แล้วทุกคนให้อภัยแล้วพี่
เออ เฮ้ยเฮ้ยโหลงใช้เวลานานหน่อยนะมันสูงอะ
โอเค
โอ้ยโอเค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 
อ้าวงงอะไรอะ
เออนี่ครับ
เออ
สวัสดีครับสวัสดี
งงอะไรอะ
สวัสดีครับพี่กัน
ครับสวัสดีครับ
เออเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับพี่กันสมัยสู่รายการ
เออเออเออ
Bright Win Inbox นะครับ
อ๋อ
วันนี้เรามาปีนผากันใช่ไหมพี่ผมอยากถามหน่อยว่าพี่กันเนี่ยมีประสบการณ์ไหมในการปีนผา
อ่ะฮะ เคยปีนอยู่ครั้งหนึ่งพี่อะโดนต่อยเลยเข้านี่
ปีนผา ปีนผา
ปีนเกลียวเนี่ยวันนั้นมันปีนเกลียว
นี่ วันนั้นปีเหมือนกันขึ้นไปโอ้โหโดนลุมต่อยทั้งรังเลย
เฮ้ยทำไมมันปีนผาแล้วมันโดนคนต่อยได้ไง
ปีนต้นไม้เจอผึ้ง
ช็อตช็อตด้วยเราช็อต
เอาช็อตด้วย
ช็อต
โอเควันนี้มาในรายการ Bright Win Inbox เนี่ยเราก็มีเกมต้องแข่งกันอยู่แล้ว
กติกาของเราวันนี้
กติกา
กติกาของเราวันนี้ก็คือเราต้องปีนขึ้นไป
ครับ
ทีมงานเขาเนี่ยจะไปวางถุงจิ๊กซอว์
อ่า
อ่ะ
เราต้องหยิบมาเนี่ยเราปีนขึ้นไปเลย
อ่ะ
จับเวลา
อ๋อ
หยิบลงมาปุ๊บเอาจิ๊กซอว์เนี่ยมาต่อให้เป็นภาพ
โอ้โหยากเหมือนกันนะ
ใครเวลาน้อยที่สุดแพ้
ชนะ
เออชนะ อ่ะ
อ่ะ
มาง่ายไหม ง่ายนิดเดียวเพราะฉะนั้นแข่งสามคนเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกสองคนดีกว่าเดี๋ยวกูยืนรอดูพวกมึง
ง่าย
แต่แต่แต่ธรรมเนียมของรายการเราเนี่ยแขกรับเชิญทุกคนที่มาจะต้องสาธิตให้ไบร์ทวินดูก่อนครับผมเดี๋ยวไปดูพี่กันสาธิตกันเลยครับ
เออ แข่งด้วยกันพี่
ไม่มี เล่นเกมเล่นเกมเออไปดูเล่นเกมมาเลยครับ
ไปดูครับ มาถึงเกมการแข่งขันแล้ว
อ่ะฮะ
อ่า
แต่ที่บอกเดี๋ยวพี่กันจะสาธิต
ไม่
<laughs> ไม่เหรอ
ไม่เลยสาธิต
วันนี้ยังไงวันนี้ยังไงวันนี้แข่งแข่งสามคนเลยเหรอ
แข่งสามคนแล้วก็เป็นไบค์ก่อนละกัน
อ่า ได้โอเค
อ่า
ไปน้องวิน
ได้ครับพี่
เดี๋ยวในฐานะที่แก่ที่สุดจะไม่เล่น
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้
ไอ้นี่ที่สามคนที่สาม
เรามาเล่นด้วยกัน
เล่นคนที่สามได้ได้ได้
ไม่คนที่สามคนที่สาม
ได้ได้ สัญญานะ ฟังให้ดีนะอ้าวรอบแรกนะครับเป็นน้องไบค์นะครับอ้าวพร้อมแล้วสาม
เฮ้ยพี่
สองฮะ
กินข้าวยังวะ
อ๋อกินแล้วเมื่อเช้ากินแล้ว
อ๋อได้
สาม
เฮ้ยแต่
สอง
ผมยังไม่ได้กินเลยอ่ะยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
ลองหาอะไรกินไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วไปไปกินกันเนาะ สามสอง
เฮ้ยมันมีร้านร้านเนื้อย่าง เฮ้ยมันมีร้านร้านเนื้อย่าง
สอง
เฮ้ย เอายัง
อ่ะแล้วจริงๆเอามา
อ้าวจริงแล้วจริงแล้วจริงแล้ว
เอาพร้อมแล้วไป
จริงแล้ว
สามสองหนึ่งไป เราคือ
มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
ผมอยากเห็นตอนลงมากเลย
ไปยังไงอ่ะ
ขึ้นเร็วพี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวไปนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
สู้ๆไปสู้ๆสบายสบาย
นิดเดียวได้แล้ ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
โห
เฮ้ยหล่อตอนลงหล่อตอนลง
แก
อารมณ์เคยดูหนังเปล่าเจมส์บอนด์
ห้อยสลิงลงมา
อ๋อต้องมาจอดจิ๊กซอว์อีก
โอ้โหไม่ได้น้อยเลยนะ
เป็นรูปอะไรอ่ะ
ไหม เห็นหนวดก็รู้แล้วเนี่ย
พี่ไม้จริงด้วยเห็นตารู้
เห็นหนวดแล้วรู้แล้วเนี่ย นี่ฝั่งนี้ นี่ปะ เออกูช่วยทำไมวะ
ไม่เกมสามัคคี
นี่ไง นี่ไงได้แล้วไว้เมื่อกี้
อ้าวเหรออ่าใช่
อ่ะ
อ่ากระดิ่ง
อ่ะอ่ะมาดูมาดูมาดูเป็นใครเนี่ย
พี่แท็บอ่ะ
พี่เฟยเห็นหนวดใช่เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เป็นไม้นะครับเจ้าพ่อ TikTok ของเราเองครับ
เป็นยังไงพี่เมื่อกี้ปีนผาเหนื่อยไหม
ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่กลัว
กลัว
เออครั้งที่แล้วมาแล้วแบบมีจังหวะวางขาแล้วลื่นแล้วเมื่อกี้เหมือนแบบเดจาวูอะ
อ๋อเห็นขาสั่นเลย
แบบ
มันเกือบมันเกือบลื่นใช่ไหม
เออแบบจะล่วงจะล่วงแล้วแบบใจหวิวเลยแต่ดีกว่าครั้งที่แล้วที่แล้วมันปีนสุดเลยไงอันนี้มันแบบแค่นี้เวลากระโดดเลยไม่ค่อยน่ากลัวมากได้อยู่ได้อยู่
อย่างนี้พี่ต้องเติมความสดชื่นให้ร่างกายซะหน่อย
โอเค
นะครับนี่เลยครับ
โอ้
สปอนเซอร์ Active วิตามินซีเติมความสดชื่นให้กับร่างกายซะหน่อยอ่าเก่งมาก
ขอบคุณมากครับ
สดชื่นเลยไหม
สดชื่นมากครับเรียกได้ว่าหายเหนื่อยขึ้นเยอะปีนอีกรอบดีกว่า
เฮ้ยฟิตเกินเราอะฟิตเกินอ่ะสดชื่นแล้ววินพร้อมยัง
พร้อมครับพี่
พร้อมแล้วไปปีนเลย
จัดไป
สามสอง
พี่การพี่การพี่การตกลงเราเราต้องเอาจิ๊กซอว์อันนั้นใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ใช่ป่ะวินใช่ป่ะรู้นะรู้นะรู้นะอันไหนอย่าอย่าหยิบผิดอันนะไม่ใช่ GoPro นะ GoPro ไม่เอานะเอาสีขาวนะ
เอาถุงนะเอาถุงนะ
ถูกถูกถุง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 
สามสอง
อันนึงพี่ผมว่าเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงมันบางทีมัน
อ๋อมันอาจจะหลวมไป
โอเคโอเค
พร้อมนะ
เอางี้อีกแล้วนะเอางี้อีกแล้วนะ
พร้อมนะ
พร้อมพร้อม
อ่ะสามสอง
ถุงเท้าสวยมากเลยอ่ะคนเนี้ย
พี่ปลดยังไงวะเนี่ย
เอาจริงๆยังเอาจริง
เอาจริงแล้วจริงแล้วมา
สามสองหนึ่งไป
ใช้ขาเยอะ
ๆเรียกเขาว่าไอ้แมงมุมนี่เฮ้ย
โดนป่ะ
เฮ้ยกลัวกลัวกลัว
ไปไปเลย
กลัว
เอ้ย
ไม่ลง
กลัว
เอ้ย
ไม่ลงระวัง
ปีนขึ้นเอาใหม่ ปีนขึ้น อะไรอ่ะ
ติด
เมื่อกี้เห็นเห็น ไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ย
ดีเอิร์ธ
พี่ทอยเหรอ
ทอยทอยทอยโอ้โห
เฮ้ย
ทีมงานทีมงานจิตใจไม่สงสารน้องบ้างเหรอมึงมาหญ้าล้วนเขียวล้วนอย่างนี้เลย
เฮ้ย อ่าโอเค
โอเคเก่งมาก
ถือว่าทำเวลาได้ดีโอ้แต่เมื่อกี้ถ้าไม่พลาดถือว่าเร็วมากเลยนะ
เอาจริงเกือบเกือบน้องเกือบยกเข่าโดนอะไรนี่นะ
เกือบเจ็บใช่ไหม
เออเกือบเจ็บนะเกือบเจ็บนะเมื่อกี้
เออตอนจังหวะลงจังหวะลงจริงๆถ้ามาเล่นผมว่ากระโดดก็คือถีบลงมาเลยไม่ไม่ต้องกลัวเพราะยิ่งกลัวมันยิ่งควบคุมไม่ได้มันมีโอกาสยิ่งบาด